สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับซังนะคะกับ EP พิเศษสุดๆเลยที่ชื่อว่าถกดวงชัดๆ กับหมอบอยเคลียร์ชัด ที่รักของชาวโซเชียลดังนั้นแขกรับเชิญ EP นี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือหมอบอยเคลียร์ชัดนั่นเอ
ครับผม
ง
สวัสดีครับผมครับหมอบอยเคลียร์ชัดนะฮะชื่อจริงชื่อธัญวุฒิคำเสนครับชื่อเล่นชื่อบอยฮะ
ชัดๆเลยเนาะดังนั้นเนี่ยที่มาของฉายานี่ก็มาจากชื่อเล่นบวกกับคำว่าเคลียร์ชัด
<laughs> ครับผมครับ บอก เคลียร์ชัด อันนี้ตั้งเองฮะ <laughs> ต้องการแบบไม่เหมือนใครให้สร้างความแตกต่างนะฮะแล้วก็คำว่าเคลียร์ชัดคือตรงไปตรงมาตรงประเด็นในเรื่องของการตอบแล้วก็การให้
โอ้ ทำไมถึงเป็นเคลียร์ชัดตอนนั้น
สาระดีๆกับคนที่มาดูดวง
โอ
นะครับตรง้นี้นะฮะ
ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมว่ากว่าจะได้คิวหมอบอยมานะช่วงนี้คิวฮอตมากนะคะไหนจะทำคอนเทนต์เองไหนจะต้องออกอีเวนต์ไหนจะมีเดินสายทำบุญไหว้พระในสารพัดเลย
ครับผม ใช่ฮะ ใช่ครับผมตอนนี้ก็มีหลายๆอย่างครับเข้ามาแต่ก็มีพลังนะฮะที่จะทำแล้วก็นำเสนอคอนเทนต์ดีๆฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับชาว FC แล้วก็เพจทาง Horosociety ด้วยนะครับผม
จ้ะ
นะ
ก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะเราจะมาเรียนรู้จากตัวตนหมอบอยมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของดวงหน่อยๆนะคนจะได้แบบว่ารู้ว่าปลายปีแบบนี้เราจะคาดหวังอะไรกันได้บ้างนะคะที่สำคัญค่ะหมอบอยจะได้พูดในสิ่งที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนั้นนะติดตามให้ดีตลอด
ได้ครับ
EP นี้เลยนะเริ่มกันที่วัยเด็กแน่นอนว่าคนเรากว่าจะมาเป็นหมอดูที่ประสบความสำเร็จมันต้องเคยผ่านประสบการณ์อะไรมาต่างๆนานาเล่าชีวิตวัยเด็กให้ฟังหน่อยไม่น่าจะธรรมดานะเนี่ยพี่
ครับ สมัยก่อนนี่คือเป็นคนที่ เรียนน้อย <laughs> จริงๆจบปริญญาตรีสมัยก่อนสมัยแต่ว่าถ้าเกิดย้อนไปสมัยเรียนเด็กๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะอยู่หลังห้องนะครับไม่ได้ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าอาศัยในเรื่องของการที่เจอเพื่อนนะครับแล้วก็เป็นคนที่ รักสนุกคุยสนุกเฮฮาปาร์ตี้นะครับก็เรียนนี่ก็ติด <laughs> เขาเรียกว่าในภาษาสมัยก่อนก็ติดศูนย์บ้างติดรอบ้างอะไรเงี้ย
เอาละจุดพลิกผันน่ะเพราะว่าพอจบตรีเสร็จอะไม่ได้เป็นหมอดูในทันทีคือไปทำมาหลายอาชีพมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับจบตรีปุ๊บเนี่ยก็หันมาทำธุรกิจ ส่วนตัวนะครับธุรกิจอิสระนะเรื่องของการค้าขายทั่วไปนะครับพอหลังค้าขายเสร็จก็เริ่มมาสนใจในเรื่องของศาสตร์พยากรณ์
อืม อ๋อ
ดูดวง นะครับเพราะว่ามีจุดพลิกคือว่าคนที่ค้าขายเนี่ย
แล้ว
99.99% นะส่วนใหญ่จะดูดวงแล้วก็สายมูผมก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยได้เรียกว่าเชิญชวนเชิญหรือพาไปดูดวงและหลังจากนั้นมาก็ติดใจ <laughs> ติดใจก็ดู
อ๋อ
เดินสายดูหลายที่ครับ แล้วสรุปสุดท้ายเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ดูเองซะเลยก็เลยศึกษาก่อน
อ๋อ
นะครับเริ่มต้น
อ๋อ
ศึกษาจาก ร้านหนังสือก่อนโดยไปดูฟรีแต่ดูฟรีเนี่ยดูเป็นปีเลยนะแต่ว่าห้ามทำตามแบบผมนะ <laughs> ตอนนั้นงบน้อย
เดี๋ยว อยากรู้ว่าดูฟรีนี่คือเหมือนเดินไปที่ร้านหนังสือแล้วก็ไปเปิดหนังสือดวงอ่านทุกวันเนี่ยนะ
ใช่นะ ใช่ครับร้านนั้นสมัยก่อนเขาเรียกว่าร้านดอกหญ้า ผมจะไปใน ร้านนั้นแล้วก็ไปดูหนังสือเรื่องดวงโดยเฉพาะแรกๆเลยนะสนใจก็ไปหยิบไปดูเสร็จแล้วก็เก็บไว้ที่เดิม <laughs> ยังไม่ได้ซื้อ ซึ่งเป็นตัวอย่างไม่ดีนะไม่แนะนำนะฮะแต่ว่าทำอย่างนั้นเป็นปีเหมือนกันครับเป็นปีในช่วงอายุ20 กว่าตอนนั้นอายุ20 กว่าก็สนใจเริ่มสนใจแล้วแต่ว่าไม่ได้จริงจังแบบมาเรียนเป็นอะไรที่มันแบบจริงจังนะฮะตรงนี้
แล้วมาเริ่มต้นในการเรียนรู้แต่ละศาสตร์เนี่ยหลังจากนั้นนานไหมคะหลายปีไหม
ก็หลายปีนะ ผมทำอย่างนั้นประมาณ2 ปีนะก็แล้วก็เริ่มจริงจังหลังจากนั้นก็ อีก 4-5 ปีเริ่มมาจริงจังละ
ไปเรียนมาทั้งหมดกี่ศาสตร์จนถึงตอนนี้
โอ้โห <laughs> เรียนมากเรียนมาหลายศาสตร์ทุกศาสตร์นะครับศาสตร์โหราศาสตร์ดู ลายมือไพ่ยิปซี นะครับไพ่ออราเคิลโอ้โหเยอะมากนะฮะแล้วก็เลข7ตัว9ฐานและโหราศาสตร์แต่จะเน้นโหราศาสตร์นะครับเพราะว่าเป็นศาสตร์ที่ตัวเองชอบและถนัดที่สุด
เห็นว่าแม้กระทั่งฮวงจุ้ยโง่เฮง
ใช่ครับดู
อักขระอะไรไปหมดเลย
ใช่ครับฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งด้วยนะครับก็เรียน ก็เรียกว่าบุกเบิก ไปหลายสถาบันนะฮะแล้วก็ไปมาหมดแล้ว <laughs> ในเรื่องของการตรวจดวงดูดวงแล้วก็เรื่องของการเรียนด้วยนะครับ
อ๋อ แล้วเคยเหมือนได้ยินหมอบอยพูดอะว่าสนใจว่าพอเรียนโหราศาสตร์แล้วไปโรงเรียนดาราศาสตร์กับชาวบ้านเขาด้วย
ใช่ใช่ครับคืออยากรู้ไง ว่าเราเรียนเรื่องดวงมาเรียบร้อยเนี่ยนะครับหรือดวงดาวเนี่ยก็อยากดูแบบดวงจริงดวงดาวจริงๆเลยเป็นวิทยาศาสตร์ก็ไปร่ำเรียนมานะครับเป็นคอร์สดาราศาสตร์นะครับก็ไปดูนะในเรื่องของวิถีการโคจรของดวงดาวแล้วก็ดาวต่างๆเนี่ยมันส่งผลกับอะไรกับคนมนุษย์อะไรประมาณนี้เพื่อ ไว้ในการที่จะเป็นแนวทางแล้วก็ศึกษานะครับเรียกว่าอยากจะรู้แบบทุกจุดทุกขั้นตอนของดวงชะตาทุกมุมนะครับประมาณนี้
ทีนี้เข้าเรื่องดวงมากขึ้นดีกว่าที่บอกว่าไปเรียนมาหลายศาสตร์เนี่ยเคยดูดวงตัวเองไหมว่าตัวเองจะได้กลายมาเป็นหมอดูที่รักของชาวโซเชียลแบบนี้
ก็เคยดูนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยสมัยเด็กๆเลยนู่นเลยฮะตั้งแต่สมัยแบบประถมนะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับที่เคารพนับถือเนี่ยเคยดูลายมือให้ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยต่อไปจะมีชื่อเสียงแต่เราด้วยความเป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไร พอเริ่มศึกษาเริ่มดูเราก็เริ่มมองเห็นดวงตัวเอง
อ่า
มันก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่จะเป็นไปได้อย่างนั้นนะครับ เราก็เลยตั้งมั่นในเรื่องของการดูดวงแล้วก็ศึกษานะครับอย่างสม่ำเสมอและเต็มที่กับมันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ทีเนี้ยพอทำมาเป็นอาชีพอื่นด้วยก่อนจะมาเป็นหมอดูแล้วเป็นคนที่มี
ใช่
activity ที่แบบน่าสนใจมากที่เคยคุยกับพี่หมอบอยคือเป็นคนชอบวงการบันเทิงอะเนาะดูหนังฟังเพลงร้องเพลง
ครับ
หามุกสารพัดมาเล่น ไหนลองบอกซิว่าความสามารถพิเศษจริงๆมีอะไรบ้าง
ก็ร้องเพลงเป็นบ้างนะครับนะฮะก็ชอบเรื่องของดนตรีด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบจริงจังนะก็สมัยก่อนก็มีศิลปิน ดังๆหลายคนหลายท่านก็ชอบนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ร้องเก่งอะไรมากมาย
เอ้ยออกตัวไม่ร้องเก่งขนาดนี้ขอสักท่อนหนึ่งเอาศิลปินตัวเองชอบอ่ะเออจริงอันนี้เรื่องจริง <laughs> เอาใครดี
เอาใครดีล่ะ <laughs> ตูนเหรอวันที่แลนด์เหรอ
ได้ไหม
อ่ะน้องไงจำไม่ได้ <laughs> เนินนะตูนบอดี้สแลมใช่ไหมเดี๋ยวลองให้ฟัง เนินนานเท่าไรไม่รู้จะรอเธอ ฉัน รอไม่ได้
เนื้อเพลงอ่ะไม่ใช่เลยเอาอีกที
อะไรนะจำไม่ได้
<laughs> เนิ่นนานเท่าไหร่ไม่รู้ที่รอเธอฉันจำไม่ได้
เนิ่นนานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ ฉันจำไม่ได้ เนี่ย
ต้องใส่ sound effect ให้ปรบมือกันหน่อยแล้วแหละ
ครับผม
นี่ก็ถือว่าได้รู้จักกันมากขึ้น
ก็ ใช่ฮะ
ทีเนี้ยเราเข้าเรื่องที่ทำให้หลายๆคนมารู้จักพี่บอยบ้างดีกว่าเพราะว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยที่ได้ว่าเป็นที่รักของชาวโซเชียล
ครับ
แล้วก็น่าจะเป็น number one แห่งโลกโซเชียลในเชิงของหมอดูรุ่นใหม่ๆอ่ะ
ครับผม
พี่บอยถามจริง
นะฮะ <laughs> ถามว่า
เก่งจริงหรือโชคช่วย
ความเก่งก็มีอยู่ในตัวแล้วนะฮะแต่ว่าเก่งเนี่ยมันต้องขยันด้วยแล้วก็มีความอดทนเป็นอย่างสูงสำหรับเรื่องโชคต้องมีบ้างใช่ไหมล่ะฮะเพราะว่าเราดูดวงก็ต้องตรวจดวงเรื่องของโชคเพราะฉะนั้นอ่ะทุกอย่างนะครับมันก็มาทั้งคู่แต่เน้นๆนะในเรื่องของความขยันอันนี้สำคัญสุดแล้วก็ความอดทนนะครับแต่เรื่องโชคมาแน่ๆมีแน่ๆเพราะดูตัวเองมาเหมือนกัน <laughs> นะครับ
แล้วอะไรที่ทำให้เราอ่ะพลิกจากตอนแรกเราก็คือเป็นออฟไลน์ก็คือไปตามอีเวนต์ไปดูดวงนั่นนี่จนมาทำสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองอ่ะอะไรที่มันเป็นจุดพลิก
คือ เริ่มแรกนะครับผมก็ดูในเรื่องของออนไลน์ก่อน นะดูบุคคลนะครับแล้วก็ได้ดูดวงแบบการกุศลนะตามงานวัดนู่นนี่นั่นสมัยก่อนนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็มีจุดพลิกในเรื่องของความคิด ที่ว่าอยากจะดู ดวงแบบ ภาพกว้างให้เพื่อนๆนะครับที่มีปัญหานะหรืออยากจะไปช่วยเหลือคนนะครับเลยอยากจะทำคอนเทนต์ตรงนี้เป็นจุดพลิกนะครับแล้วคิดว่าเราสามารถที่จะดูดวงนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของการดูดวงตรงนี้ได้เลยทำคอนเทนต์ออกมานะครับก็พยายามทำคอนเทนต์ที่นะครับให้มีแนวสนุกตรงไปตรงมานะครับใช้ภาษาที่เป็นธรรมดาธรรมดานี่แหละ นะครับก็เป็นจุดเปลี่ยนนะครับตรงนี้นั่นเองนะฮะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้แบบทำเพจแล้ว success ทันทีก็คือพูดง่ายๆว่าตอนเริ่มต้นมาเนี่ยมันก็จะมีจุดทุลักทุเล
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ตอนนั้นมันเป็นยังไงก่อนที่จะมาพลิกได้
ก่อนหน้านี้เพจเนี่ยทำมาก่อนแล้วหลายปีแล้วครั้งแรกเลยชื่ออาจารย์บอย <laughs> ชื่อว่าอาจารย์บอยโหรพยากรณ์ ทำมาหลายปีมากเลยนะทำมาจน สุดท้ายเนี่ยโดนบล็อก ปุ๊บเนี่ยผมก็หยุดเลยก็ไม่ได้ทำมาสักปีหนึ่งเพราะเฟลนะครับแล้วก็ตอนนั้นติดในเรื่องของการเรียนด้วยแล้วก็ดูดวงด้วยแล้วก็มาเริ่มทำอีกทีหนึ่งช่วง2019 เนอะนะครับเป็นเพจที่2อันเนี้ยชื่อหมอบอยเคลียร์ชัด
อ่า
เคลียร์ชัดที่ผมตั้งเองนะครับแล้วก็ชื่อหมอบอยเปลี่ยน แล้วก็ทำมาสักระยะหนึ่งก็ยังมีคนติดตามน้อยอยู่จนมาในช่วงปลายปี 2019 ต่อเนื่อง 2020 เนอะ
อ่า
ก็เริ่มที่จะมีคนติดตามมากขึ้นนะครับ
คือมันแบบเป็นสถิติที่เติบโตอย่างรวดเร็วมากๆคือนับกันเป็นสัปดาห์หรือนับย้อนมาเป็นวันเลยว่ามันจะมีคนขึ้นเยอะ
ใช่ใช่ใช่
มากๆจากตอนแรกเท่าไหร่นั้น 4-5 พัน
4-5 พันครับแรกๆเลยนะ 4-5 พันมาพีคเนี่ยช่วงมกรากุมภาขึ้นทีเดียวก็หลักหมื่นนะฮะ
อ่า
นะครับแล้วก็ผ่านไปครึ่งกลางห่างไปกลางปีปุ๊บก็ประมาณ 200,000 ละ
เออ
ในปี 2000 นะครับ
ใช่จนปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมีเดียทั้งหมดที่ตัวเองมีโอเค
2020
Facebook มีเท่าไหร่นะวันนี้
ตอนนี้มีคนติดตามอยู่นะยอด follow 502,000 ครับ
520,000นี่คือ Facebook อย่างเดียว
ใช่ฮะ
IG ประมาณ
IG 25,000
TikTok
TikTok 130,000ครับ
YouTube
YouTube นี่ 130,000นะครับ
คืออีกนิดนึงจะรวมกันได้ล้านแล้วนะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
ก็ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินไม่ถึง2ปี
ไม่ถึง2ป
ไม่ถึง2 ปี
ี ไม่ถึง2ปีกับยอดทั้งหมด 4โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเกือบล้าน
ใช่ ใช่ครับ4 แพลตฟอร์ม ใช่ครับ
พี่คิดว่าอะไรที่เป็น ทำให้คนรักพี่ทำให้คนอยากจะต้องมาตามคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่านะมันเป็นความตรงไปตรงมาในการสื่อสารมากกว่าใช้ภาษาที่ง่ายๆแล้วก็สามารถเข้าใจได้ ทุกเพศทุกวัย
อืม
ตรงนี้มากกว่านะแล้วก็ มันก็สามารถตอบโจทย์ได้แล้วก็เราก็ที่บอกไปนะครับแล้วก็การทำนายดวงการพยากรณ์ก็แบบง่ายๆนะแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้คนด้วยนะครับช่วยเหลือคนนะ
เคยเจอคนมาลองของไหมลองของว่าแบบเฮ้ยแม่นจริงไหมเรารู้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มีฮะมีหูเยอะแยะเลยนะครับดูมาหมดแล้วนะลองของก็มีดูมาตั้งแต่คนรวยยันคนจนแล้วก็คนค้ายาก็มีดูมาหมดแล้วอันนี้เรื่องจริงแล้วก็ลองของก็มีลองของมีสุดท้ายเนี่ย เขาจะรู้ของจริงไม่จริงคือในเรื่องของศาสตร์วิชา
อ่า
นะครับคนลองของจะมี2อย่างคือลองของกับคนที่หมอดูจิตสัมผัสเนอะ
อ่า
กับหมอดูที่ใช้ศาสตร์เขาจะมาลองของโดยใช้วิชาการนี่เรามาลองของคุยกันเช่น
อืมอืม
ดวงดาวเป็นไงอะไรประมาณนี้สุดท้ายเราก็สามารถที่จะตอบคำถามเขาได้
อืม
ตรงนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นลองของในเรื่องของวิชาการมากกว่า
อ๋อ
นะครับของผมนะของพี่นะครับแล้วก็ในเรื่องของความแม่นด้วยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่หลักเนี่ยจะมาเรื่องของ เรื่องดาวโยกย้ายขยับยังไงส่งผลยังไงอะไรประมาณนี้
แล้วเรารู้เลยทันทีไหมว่านี่คือคำถามของคนลองของมาละ
รู้ครับรู้ทันทีครับรู้แน่นอน ถ้าเป็นหมอดูแล้วมีประสบการณ์มากๆอันนี้ไม่ได้ขิงนะจะรู้โดยธรรมชาติแล้วว่าคนนี้มาแล้วต้องการอะไร เดินมาปุ๊บโดยสัญชาตญาณแล้วก็โดยประสบการณ์นะครับใช่
ทีนี้หลายๆคนสงสัยมากเลยว่าวุ้ยพี่หมอมาถึงขั้นเนี้ยรวมทุกแพลตฟอร์ม 1เอาเวลาที่ไหนไปทำ 2มีทีมงานช่วยกี่คน 3คือวางแผนการทำงานคอนเทนต์ต่างๆนี่วางยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
คนเดียวครับ
เดี๋ยว อีกทีนึง
<laughs> คนเดียวครับผมทำคนเดียว
ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ทำคนเดียว
ใช่ครับไม่มีทีมงานแอดมินก็ผมเองนะฮะ
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
เอาแล้วอย่างนี้คือแบ่งเวลายังไงแล้วเอาเวลาที่ไหนไปเรียนรู้การทำโซเชียลมีเดียพวกเนี้ย
คือแรกแรกโซเชียลมีเดียเนี่ยครับแรกๆอาจจะต้องใช้ในการทุ่มเทเวลากับการอยู่กับสื่อหน่อยสื่อโซเชียลที่เราทำเนาะแต่พอทำไปนานๆปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มชำนาญแล้วมี skill หรือเรื่องทักษะมากขึ้นพอมีทักษะมากขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะรู้เวลารู้เวลาทำใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ในการบริหารการจัดการเวลามันก็จะมีเวลาที่เหลือแต่แรกๆอาจ จะต้องเหนื่อยหน่อยอาจจะต้อง อดทนหน่อยแต่สุดท้ายแล้วมันสามารถที่จะบริหารได้ นะครับก็ทำหมดแล้วครับ
แสดงว่า1วันของพี่หมอเนี่ยก็คืออัดแน่นกับการต้องคิดวางแผนเสร็จแล้ว
ใช่
ก็มาดูเทรนด์ใช่ไหม
ใช่ครับดูเทรน
ดูเทรนด์ปัจจุบันว่าอะไรน่าจะโดน
ใช่ดูเทรนของเรื่องของการพยากรณ์นะคำทำนายว่า จังหวะไหนอย่างไรแล้วก็สร้างความแตกต่างนะครับกับ การทำนาย ในสื่อโซเชียลนะเราสร้างความแตกต่างนะครับตรงนี้นะฮะ
แล้วเอาเวลาไหนไปพักผ่อนนะ
ก็มีครับคือผมมาพักผ่อนปกติเลยนะไม่ได้มีอะไรที่ กินเวลาไปในเรื่องของงานนะครับนะครับก็เราแค่จัดสรรปันส่วนในเรื่องของเวลาก็สามารถที่จะ พักผ่อนสบายได้อยู่แล้ว
จ้ะ อยากรู้จริงๆว่าคอนเทนต์มันมีโอกาสตันไหมหรือว่าเราเรียนมาเยอะมากจนเราคิดว่าเรารู้รอบด้านที่เราจะทำให้มันเดินต่อได้
ถ้ายิ่งรู้มากยิ่งจะไม่ตันครับอันนี้บอกเลยนะครับว่าคอนเทนต์ในเรื่องของวิชา โหราศาสตร์เรื่องของดูดวงเอามาปรับใช้ได้หมดแล้วของ แต่ถ้าให้ดีต้องรู้หลากหลายในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์เนาะส่วนคอนเทนต์เนี่ยก็รู้ ในเรื่องของการทำคอนเทนต์ทั้งการทำคลิปเนี่ยอันนี้สามารถศึกษาได้อยู่แล้ว แต่ว่าสำคัญคือเนื้อหาคอนเทนต์เนี่ยที่เสิร์ฟให้ผู้คนหรือเสิร์ฟให้ FC นะครับต้องมีความรู้หลากหลาย ไอ้ตรงนั้นสำคัญ
ก็คือยังยืนยันว่าจนถึงทุกวันนี้มันไม่ได้ฟลุกอย่างเดียวที่มันจะมียอดเกือบแตะหลักล้าน
ก็ ถามว่า ไม่ได้ฟุกก็ความสามารถด้วยนะความเก่งก็มี
ความหล่อด้วยเนาะ
นิดนึงนะ แล้วก็โชคดีด้วยครับจังหวะโอกาสแต่ที่บอกนะเรื่องของดวงเนี่ยก็มีองค์ประกอบสำคัญเหมือนกันใช่ในเรื่องของการที่จะทำให้คนได้รู้จักเราเยอะเนี่ยมันก็ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบหมดนะครับ
<laughs> ค่ะ ไหนๆพูดถึงเรื่องดวงแล้วหลายๆคนดูอยู่แล้วก็เป็น FC พี่บอย
ครับ
มาจากทุกๆแพลตฟอร์มเนาะแล้วก็มารอกันอยู่ตรงนี้อยากจะให้พูดถึง
จ้ะ
อนาคตของประเทศดวงเมืองดวงโลกในช่วงนี้ไปจนถึงเนี่ยต้นปี 2566
โดยประมาณ
เราจะมีโอกาสลืมตาอ้าปากในด้านไหนกันบ้าง
มีแน่นอนครับนี่ต้องบอกเลยนะว่าดวงครึ่งปีหลัง65นะโค้งสุดท้ายเนี่ยครับดาวราหูยังส่งผลในทิศทางที่ดีนะ
อืม
ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะฮะต่างประเทศวงการมายาแล้วก็เกี่ยวข้องกับความสวยความงามในเรื่องของ
อืม
สื่อต่างๆนี่แหละครับจะส่งผลดีแล้วก็ราหูไปว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับนำเข้าส่งออกด้วยนะต่อไปเนี่ยประเทศไทยเนี่ยในครึ่งปีหลังก็จะ คึกคักนะฮะ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวนะครับการเงินก็จะเริ่มเข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็ม
อืม
<laughs> เงินมาไหลมาเทมาเป็นจังหวะดวงที่ดีนะครับต้องบอกว่าครึ่งปีหลังนะครับใครที่ท้อแท้เหนื่อยกังวลนะครับเตรียมลุกขึ้นมาโกยทรัพย์โกยเงินกันได้เพราะจังหวะดวงชะตา ของดวงเมืองยังส่งผลไปในทิศทางที่ดีไปถึงประมาณเมษาปีหน้าเลยนะ <laughs> นี่ครับคือภาพรวมของดวงเมืองนะครับแล้วก็เรื่องของอาชีพและเรื่องของ โชคลาภและความสำเร็จเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวโชคลาภของดวงเมืองนะครับ
แปลว่าคนที่มีโชคอยู่แล้วก็อาจจะโชคดียิ่งขึ้นหรอ
ใช่ จะมีคนถูกหวยเยอะ นะฮะนี่ จะมีโชคลาภเข้ามาเยอะๆแยะๆเลยคนไทย จะยิ้มได้ครับมีความสุข
โอ้ยขอให้เป็นดังคำที่พี่หมอได้ทำนายไว้
ครับ
ทีนี้พอเราพูดถึงคำทำนายของพี่บอยของพี่หมอแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะมีอย่างหนึ่งที่เราสังเกตเห็นเราไม่ได้อวยนะ
ครับผม
เราไม่ได้อวยเราเห็นว่าสไตล์การทำงานของพี่ใน artwork อะ
ครับ
เมื่อมันก็มีคนแบบว่าเหมือนเห็นว่ามันดีแล้วมีคนไปทำนายแบบหมายถึงจัดวาง artwork แบบนี้เยอะเลยเพราะว่าหนึ่งหัวข้อมันเฉียบ สองคือมันมีคำอธิบายที่แบบโดนใจใช่ไหมด้วยภาษาสามคือไอตัวคำราศีวันเกิดนักกษัตริย์อะไรเงี้ยมันชัด อยากจะรู้ว่าตัวเองไปคิดวางแผนยังไงที่จะทำงานออกมาแบบนี้
จริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับแต่ว่าแค่บอกอยากให้สร้างความแตกต่างข้อแรกนะฮะข้อ2เนี่ยนะครับอยากเน้นความตรงไปตรงมาแล้วก็ความเป็นกันเองแล้วก็ เราสามารถสื่อสารโดย ไม่มีอะไรที่มาเขาเรียกอะไรนะ
ขวางกั้น
ขวางกั้นเราได้นะฮะเหมือนแม่น้ำขวางกั้นไม่ใช่เราต้องไปด้วยกันสื่อสารเป็นภาษาเดียวกันแค่นี้เองจริงๆต้องการเป็นสื่อสารเป็นภาษาเดียวกันประเด็นหลัก
เวลาได้ feedback จาก FC จากแฟนๆน่ะรู้สึกว่าเขาชอบตรงไหนบ้างที่นอกจากที่เราพูดไปแล้วบ้าง
ความเป็นตัวตนความเป็นตัวเรามากกว่านะฮะผมว่านะภาษาความ สนุกสนานของพี่นะ <laughs> โดยธรรมชาติก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมาตั้งแต่เด็กนะนี่ไม่ได้เฟกผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ก็เป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรมากมายแล้วก็การพยากรณ์ของผมหรือพี่หมอบอยเนี่ยครับจะพยากรณ์เน้นในเชิงบวกนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะใครจะบอกว่าโลกสวยก็แล้วแต่นะครับแต่พี่หมอต้องการให้พลังบวกทุกคนเนี่ยเอาไปเป็นกำลังใจหัวใจจะได้ฟูเป็นสตอรี่หัวใจ story ฟูใช่ไหมเหนือหนัง
อ๋อ
<laughs> นะให้ทุกๆคนได้ไปทำงานแล้วก็ ไป ทำอะไรแล้วให้ประสบความสำเร็จโดยพลัง ทั้งหมดที่ส่งไปจากพี่หมอนี่เองนะครับ
แหมให้แบบว่ากำลังใจแบบตั้งแต่แรกๆเลย พูดถึงโพสต์แล้วก็ feedback ของแฟนคลับพี่บอยเนี่ยไม่ได้มีอยู่แค่ในเพจของพี่บอยนะแม้กระทั่งของใน Horosociety อ่ะ
ครับผม
อยากจะบอกว่าโพสต์ล่าสุดที่เกี่ยวกับเหมือนจัดอันดับ12ราศีอ่ะ
ใช่ใช่ฮะ
คนดูแบบ4-5คนเขาเรียกนะคนไป reach ได้แบบ 4-5 ล้านคนโดยที่เป็นออร์แกนิกล้วนๆ
ใช่ฮะ
คือพี่ไปอวตารร่างไหนมาที่แบบว่าคิดขึ้นมาว่าหัวข้อนี้มันจะโดนอย่างเงี้ย
ด้วยประสบการณ์นะอันนี้ตอบยากบางครั้งประสบการณ์แล้วก็ที่ภาษาที่เราสื่อ นะครับตรงนี้นะแล้วก็สิ่งที่เราคาดการณ์อะไรประมาณนี้ที่ว่าคนที่จะชอบที่จะ ฟังหรือดูคำทำนายของเรานะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็เราก็เขียนไปตามที่เราอยากเขียน
เหมือนอารมณ์แบบอยู่กับลูกเพจอยู่กับฐานแฟนมาจนรู้ว่าเขาน่าจะอยากได้อะไร
ใช่แล้ว ใช่เราอยู่ตรงนี้มาเราก็ที่บอกให้เป็นกำลังใจนะครับ <laughs> นะครับตรงนี้นะฮะแล้วดูแล้วสนุกสนานไงไม่อยากให้เครียดไงไม่ใช่ว่าดูไปแล้วก็คิ้วแบบหัวคิ้วเป็นขมวดเป็นปมอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่กับพี่บอยอยู่กับหมอบอยต้องเฮฮาสนุกสนานดูโพสต์ดูคอนเทนต์ของพี่ต้องเอากำลังใจเป็นพลังบวกไปอันนี้นะครับสำคัญ
อีกนิดได้ไหมทำคอนเทนต์มันก็เยอะแล้วเนาะอยากรู้ว่าลูกเพจจะได้ คาดหวังได้ถูกว่าจะเห็นอะไรต่อจากนี้ในตัวหมอบอย
ก็ตอนนี้นะครับแล้วพี่ก็ได้ทำเรื่องของคอนเทนต์นะครับการเขียนโพสต์แล้วก็เรื่องคลิปเนี่ยต่อจากนี้ฮะอย่าลืมติดตามนะครับพี่หมอก็จะมีนะครับในเรื่องของการบูชานะวัตถุมงคลนะครับอะไรที่เป็นของมงคลเสริมความเฮงความปังร่ำรวยนู่นนี่นั่น นะฮะก็มีให้มาอย่างแน่นอนเร็วๆนี้นะจ๊ะ
จะจัดมาเป็นซีรีส์เลยใช่ไหม
<laughs> มาแบบเป็นจักรวาลเลยนะ
จักรวาลมู
จักรวาลมูนะ
ยกตัวอย่างได้ไหมเช่นอะไร
อันนี้จริงๆเราไม่อยากจะบอกนะตอนนี้นะแต่ว่าด้วยความที่คันปากนิดนึงนะครับก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องวอลเปเปอร์นะครับ
หรอ
เสริมความเฮงเสริมความปังแรงเกินต้านรวยมหาเสน่ห์รวยรวย
จริงเหรอแล้วในนั้นแบบองค์ประกอบสักยกตัวอย่างมาสักชิ้นได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้าง
อ๋อในนั้นนะครับก็ องค์ประกอบเนี่ยครับก็จะมีพื้นหลังกันนะเป็นเขาเรียกว่าพื้นหลังแล้วจะเป็นสีประจำราศีในแต่ละคนอันนี้พื้นหลังก่อนนะแล้วก็มีจักรราศีนะครับ12ราศีเนาะแล้วก็มีเลขมงคลเพื่อเสริมนะเสริมดวงนะครับแล้วก็มี ยันอักขระนะนะครับเพื่อเปิดดวงเปิดทรัพย์เปิดโชคให้ปังๆ
เหมือนที่เราเห็นกันว่าเขามีเป็นพิธีกรรมเหมือนลงน้าหน้าทองเป็นหน้าอะไรแบบให้เขียนอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราลงทำในวอลเปเปอร์เลยนี่
โอ
นะครับ
้
สวยงามแน่นอนเพราะว่าพี่หมอคิดแล้วก็ออกแบบเอง
อืม
นะครับที่จะมาฝากเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆ FC ทุกคนนะจะได้เอาไปจะได้เฮงเฮงปังปังร่ำรวยมั่งคั่ง
ขอถามเรื่องนาเพิ่มได้ไหมแอบสนใจอยากรู้ว่านาอันนี้คือพี่บอยไปเรียนวาดอักขระยันต์อะไรอย่างงี้มาเลยเหรอ
ได้ครับ ใช่ครับพี่หมอเนี่ยได้เคยศึกษาวิชาอักขระเลขยันต์มานะฮะก็พอดีไปสนใจอักขระเลขยันต์ที่เป็นตัวนะ นะฮะเพราะว่าข้อแรกครับสื่อง่าย2เขียนง่าย3เนี่ยคนเห็นปุ๊บจะเข้าใจ
อ๋อ
แล้วก็ยันนะนี่นะครับเสริมความเป็นมงคลหลายอย่างเรื่องโชคลาภเรื่องเสน่หาเมตตามหานิยมแคล้วคลาดก็มี นะครับตรงนี้เลย หยิบนะครับคือให้ความสนใจมาตั้งนานแล้ว นะครับแล้วก็ยันตัวนะเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอักขระนะครับตัวแรกของโลกเลยนะ
หมายถึงว่าเรายังคิดตัวหนังสือไม่ออกแต่เราเขียนยันกันไปแล้วอย่างเงี้ยหรอ
จริงๆแล้วที่ได้นำอักขระเลขตัวนะเนี่ยเลขยันตัวนะเนี่ยมาไว้ในวอลเปเปอร์เพราะว่าที่มาที่ไปมีนะครับ คือ อักขระเลขยันนะเนี่ยครับ มีมาตั้งนานแล้วหลายพันปีเนาะนะครับในตำนานเนี่ยครับได้บอกว่าท้าวนะสบดีพรพรหมมันได้เห็นครับดอกบัวในน้ำ5 ดอกนะครับแล้วก็ในดอกบัวมีอักขระเลขยันทั้งหมด5 ดอกก็คือนะโมพุทธายะ นะครับซึ่งเป็นอักขระนะครับเลขแรกตัวแรกนะฮะของโลกนะเราเลยพี่หมอเลยคิดว่าเอาตรงเนี้ย มาทำใน connection wallpaper เพื่อจะได้เสริมให้ทุกคนน่ะได้มีอะไรดีๆโชคดีเฮงปังดังรวยทุกคนตรงนี้นะครับ
สาธุได้มาแล้วขอสักอันนะคะเดี๋ยวจะรีบเลือก
นะครับแล้วก็มีมาแน่นอนครับเร็วๆนี้นะฮะอดใจรอตั้งตาให้ดีนะฮะแฟนๆ FC ของพี่หมอนะฮะ
ช่วงนี้ได้ข่าวว่าสปอนแน่นด้วยใช่ไหมคะลงโพสต์เนี่ยเริ่มแบบว่ามีความเป็นเซเลบออนไลน์ของแท้
ก็ครับผมก็มีบ้างครับ
แซวกันค่ะอ่ะก่อนที่เดี๋ยววันนี้เราจะแบบว่าลากันไป อยากจะพูดเพื่อ FC บ้างให้ FC สองฝั่งเลยทั้งฝั่งคนที่อยากจะได้ข้อคิดได้กำลังใจ แล้วอีกฝั่งหนึ่งคือคนที่เขาแบบอาจจะเป็นหมอดูรุ่นใหม่เพิ่งเรียนรู้การดูดวงแล้วอยากจะเก่งในโลกโซเชียลหรือสร้างฐานแฟนได้แบบพี่บอยบ้างอ่ะพี่บอยช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยเอาแบบที่สองก่อน
แบบที่สองคือ
แบบโซเชียลมีเดียก่อน
จริงๆแล้วไม่ได้ยากนะฮะขอให้หนึ่งขยันครับประเด็นสำคัญคือขยันและอดทนสองอย่างนี้สำคัญแล้วอีกอย่างหนึ่งคือดวงของคน <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่วาสนาแต่ว่าเน้นในเรื่องของความขยันและความอดทนนะความเก่งมันสร้างกันได้ครับแต่ความขยันและความอดทนเนี่ยมันต้องใช้เวลานะฮะตรงนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับที่ เป็นหมอดูนะฮะหรือใครก็ตามทุกอาชีพนะครับต้องยึดหลักตรงนี้ไว้นะครับตรงนี้จะทำให้คุณเนี่ย เป็นที่ยอมรับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะฮะ
คำคมสักนิดเห็นเขียนคำคมใน artwork เก่งมากเลยอะ <laughs> สารพัดสารเพลองเอาคำคมเด็ดๆมาฝากกันหน่อยสดๆเลย
มีวาจาเป็นทรัพย์ครับมีรอยยิ้มเป็นโชคลาภมีหน้าตาเป็นเสน่หามีรูปกายเป็นโภคทรัพย์เฮงปังดังรวยกันทุกๆคนครับ
แน่เหมือนอวยพรไปด้วยในตัวเลยนะสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆละหลายๆคนติดตามมาก็แน่นอนว่าไม่ทำนายดวงทิ้งท้ายซะหน่อยก็คงจะน่าผิดหวัง
นี่ นะครับ นะครับ
อยากจะรู้ว่าช่วงนี้ทำบุญอะไรเสริมดวงแล้วมันจะทำให้เปิดทรัพย์รับโชคได้เป็นพิเศษเหมือนที่พี่บอกว่าเดี๋ยวดาวราหูย้ายเราจะรวยกัน
ใช่ ปีนี้นะฮะอันดับแรกเลยถ้าใครอยากมีทรัพย์สมบัติเยอะๆครับต้องทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องการสร้างโบสถ์สร้างวัดอันนี้ข้อแรกนะข้อที่2ครับถ้าเกิดบันดาลโชคในเรื่องของโชคลาภครับปีนี้ดาวพระราหูเนี่ยเด่นมากเป็นเทวีโชคนะฮะพระราหูหมายถึงยักษ์ไงนะครับหาโอกาสครับไปสักการะหรือว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะแล้วเคล็ดลับง่ายๆนะก็เอาแบงค์ร้อยนี่แหละครับรูปองค์ตัวท่านนะฮะองค์ท่านเอาแบงค์ร้อยนะครับรูปองค์ท่านนะครับ9ครั้งนะครับใส่กระเป๋าและอธิษฐานนะครับรับรองรวยแน่นอนฮะ
สองอย่างละ
ครับ
ราศีไหนที่เรียกว่ายืนหนึ่งทุกด้านเอาหลายๆราศีก็ได้สักกลุ่มหนึ่งเขาจะได้แบบว่า
ราศีแรกครับนี่
ดีใจ
ราศีกัน
จริงเหรอ
ราศีกันใช่ราศีกันนี่ปังแน่ราศีมีนอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็ราศี ธนูนะครับตำแหน่งดวงดาวส่งผลดีนะโดยเฉพาะดาวพระราหูส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะดาวราหูส่งผลเนี่ยที่ จัดหนักเลยคือราศีเมษราศีตุลนะครับตรงนี้นะ
ก็เรียงมาแปลว่ากลุ่มราศีเหล่านี้ต่อจากนี้ไปยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงของดาวพระราหูแล้วจะยิ่งปัง
ใช่แล้วก็ดาวพฤหัสด้วยนะ 2ดาวนะครับ2ดวงนะครับดาวตรีเทพนะภาษาโหรนะฮะดาวตรีเทพส่งผลนะในปีนี้นะครับเพราะว่าดาวตรีเทพปีหน้าเนี่ยจะยิ่งแรงยิ่งกว่านี้เพราะว่าจะมีดวงดาวย้ายถึง4ดวงปีหน้านะครับหรือว่ามาติดตาม
เฮง
EP หน้านะครับปี66จะมีการย้ายถึง4ดวง
ไม่บอกหมดเดี๋ยวไม่มีคนดู EP ต่อไป
ยังไม่มีคนดู <laughs> แต่ปีหน้า4ดวงนะฮะ
ขอบคุณหมอบอยมากหรือว่าพี่หมอของเรานะคะที่มาแชร์หลายๆอย่างที่เราแบบไม่เคยรู้แล้วก็เรียกว่าเพิ่งรู้ว่าพี่เนี่ยทำได้อีกหลายอย่างเรียนมาก็เยอะแล้วก็เป็นคน
ครับผม ครับ นะฮะ
friendly ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยฝากช่องทางการติดตามดีกว่าว่าตอนนี้โซเชียลมีเดียมีที่ไหนบ้าง
ครับผม ก็ ตอนนี้ก็มีอยู่4แพลตฟอร์มนะฮะก็ช่องทางแรกก็แฟนเพจ Facebook เนอะแล้วก็ YouTube นะฮะแล้วก็ TikTok แล้วก็ Instagram และอีกหนึ่งช่องทางสำคัญครับ Horosociety นี่ อันนี้ก็สำคัญ
ขาย <laughs> ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับฝากติดตามทั้งหมดนะฮะนะครับพี่หมออยู่หมดเลยครับตรงนี้5เพจ5แพลตฟอร์มนะ <laughs> ไม่ใช่5เพจนะครับอ่าฮะ
และนี่ก็คือ EP พิเศษนะคะที่มาอยู่กับหมอบอยแล้วก็ได้รู้จักตัวตนของหมอบอยมากขึ้นแล้วก็ได้รู้ในหลายๆเรื่องที่คนทั่วไปที่เป็นแฟนคลับไม่ได้รู้วันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณหมอบอยมากๆเลยและเดี๋ยวติดตามกันต่อไปใน EP หน้านะคะว่าแขกรับเชิญสุดพิเศษที่เราจะมาล้วงลึกมาถกดวงกันชัดๆจะเป็นใครวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ